เอ้า น้องปอง
ครับผม
เฮ็ดหยังนี่
อันยำบักหุ่งครับ
ยำบักหุ่ง
ครับ
โอ้ ที่เฮ็ดหยังอ่ะ
ตำแล้วครับ
โอ้ ที่
ไม่ได้ต้มนะครับ ตำครับ
โอ้ ตำ โอ้ ยำบักหุ่งตำ
ตำส้มบักหุ่งครับ
โอ้ ตำส้มบักหุ่ง
ครับผม
โอ้ย ใส่เที่ยงพอดีก็สิแซ่บเนาะ
ครับ โอ้ย พอดีแซ่บครับ แต่ว่าต้องหาแนวกับด้วยล่ะ
ที่เฮ็ดหยังล่ะ
เอากินแต่ตำบักหุ่งซื่อๆ จะดี
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ มันต้องหาแนวมาเสริมอีก จักว่าสิได้หยังแล้วมาเสริมมาเลย
ที่
ครับผม
เอาเพิ่นได้หยังกินบ่มื้อเช้านี่ก็ได้
เพิ่นเหลือไปบ่ล่ะครับ
เอายังอยู่ละมั้ง เพิ่นบ่ทันได้กินเบิดปานใดนะ
เพิ่นเฮ็ดหยังกินครับมื้อเช้า
เอามื้อเช้ามันหมกปลาตัวบักใหญ่อยู่ตัว
แม่นเด้อ อยู่ไส
อยู่ในหม้อมันฮะ หันแม่น
ครับ
อยู่ในหม้อมันนะ โอ้ เที่ยงป่งจานป่องแล้วสิตำบักหุ่งบ่
ครับผม บ่ อยากกินฝีมืออีพ่อก็ได้
ฮะ
อยากกินฝีมือ อบต. ไง
เบ้ย อยากกิน
ตำสู่กิน ฝีมือข่อย แม่ครับ ตำสู่กินนะ
เอา สบายมาก สบายมาก
อยากลองชิมฝีมือ
เออ เดี๋ยวจัดให้ หมกปลาเพิ่น เออ เอาตำ เอาหาปลาตำกัน หาปลาตำกันแล้วกับจานทิวบัดนี้ฮ่า
หาปลา เออ หาปลาน้องเดียวกันบัดนี้
หาปลา
ต้องบักหุ่งงาม อันงามแท้
พุ้นน่ะ มันย่องกันไปละบัดน่ะ ครับ โอ้ย เอาไทย นี่แหละเขาว่าแผน
สาขาสองเด้อ
นี่แหละเขาว่าแผนซ้อนแผน
สาขาสอง
สาขาแรกยังบ่ได้เปิดอยู่
เป็นนั่นละ
โอ้ มันก็ได้เหมาะพอดีแต่ว่า มันก็นั่งได้เหมาะพอดีแต่ว่า
พื้นที่มันพอดีเลยครับ กายไปเลยบัดนี้
โอ้ย กายก็ได้ กายก็บ่เคียงแม่เอา
กายก็บ่เคียง เก็บมันพอดีครับ
ขาจะได้มาดีแท้ กายก็บ่เคียง งอก็บ่เคียง
ครับ
ดี ดี ดี
พื้นที่แคบๆ บ่เปลืองพื้นที่ครับ
เออ เอาเพื่อ
สบายดี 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 สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ครับ เพิ่นน่ะเบ้ย
เป็นจังได๋ก็ไปไอ้ไฟเย็นนี่
ฮะ โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเขามาพ้อเพิ่นเฮ็ดหยังงอกๆ อยู่นี่
เพิ่นคั้นส้ม
ว่าอันที่ยำบักหุ่งให้อีพ่อ อบต. ไฟตำให้กินครับ
โอ้
ตำสู่กิน
โอ้
อยากกินฝีมือเพิ่น
แล้วท่าน
บางคนบ่ส่วงนะ สิตำส่วงบ่
เบ้ย
เฮ้ย จะเฮ็ดกินไปแต่เข้ม เบิ่งแต่เราก็แห้งแล้วทรงผมมันพุ่นน่ะ ก็กินเข้มจนสีผมเราเปลี่ยนตัว
บ่อุ้ย อ้ายผู้ลองบ่
แม่นว่าพ่อเหิง
สีผมเพิ่นว่ามัน
ประเภทตำบักหุ่งนี่เนาะ
ครับ
เนี่ย ผมนี่ผู้ตำบักหุ่ง
โอ้
แซ่บบ่
ว้าย ตำรวจจับเทื่อหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
ตำระเบิดไหม
โอ้ย
ส้มตำระเบิด
แก้วแก้ว
ตำนานบ่นี่ ตำนานบ่ได้กินง่ายเลย
ตำบ่ตำนี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะตำแล้ว
เดี๋ยวเด้อ อย่าตำนานเด้อ
มาให้ตำตำรวจจับไปสิ
วันนี้ตำนาน
บรรยากาศของทีมงานยามตุ้มโฮมกันพี่น้องครับ กินสิละเที่ยงมากก็ยังหาได้กินสู้กันกิน
เออ
ได้มือก็ได้ โอ้ย ไม่หยังเราบัด
โอ้ย ยันมีดบาดมือ โอ้ย ใกล้โพด
โอ้ย ฟัน เอาฝีมือแหม่ ฝีมือ
ฟันเนี่ยนี่แม่ ฟันหัวแม่ นิ้วโป้แม่ ระวังแม่ นี่เจ้าเสียงไว้
ระวังมัน ระวังมันเหี่ยนกว่าเก่านะผมมือ มันสิไขลายลงหมดแล้ว เสียงผม
คันบ่คือวาง คันบ่คือนั่นวาง
ไปแล้วบ่มือบาดแล้วบ่
บาดมือ
ซื้อพลาสเตอร์นะ
ว่าแต่ตัวไปสอนเพิ่นดีอะ
แม่น
นี่แหละเขาว่าสอนให้แค่ว่ายน้ำ เข้าใจไหม
แม่น
แค่ตีนี่ แค่ตีนี่
สอนให้แค่ว่ายน้ำซะบ่
ขอเลาะ
มา อันนี้บ่แม่นแค่นะครับ ฮิปโปนะครับ บัดนี้
เรา
ฮิปโป
เราฝันนี่มันพอดีแล้ว เราฝันนี่ พวกเราคล่องแคล่ว
อย่างนิ้วโป้เด้
นิ้วโป้จังไหน บ่มีนิ้วโป้เลย
ซ้ำกันเบิด
เออ นิ้วโป้ โอ้ยเนาะ
นี่แหละคนเขาเอิ้นคนบ่เหลื่อมล้ำ
คือวางสั่นครับ
ซ้ำกันเบิด บ่ว่า
คนมาตรฐานมันบ่ คน โอ้ย
อิหยังนี่
ฮะ เส้นบักหุ่งครับ
เออ ยามไฟดับเฮาไปโลด
เครื่องสั่น
สิได้หุ่ง
แล้วสิย่างตำเสาอีกบ่เลย
ก๋วยเตี๋ยว ฟังเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว
มะก๋วยเตี๋ยว
เอ้ย มะก๋วยเตี๋ยว
นะครับ <coughs> พี่น้องเด้อ มากินฝีมือแซ่บๆ มื้อนี้ อาจารย์ปองสิยั่วหรือเพิ่นสิซั่วสู่กันกิน
โอ้ย สีผม
หมากหัวไข่ก็มีว่ะ
ฮะ ยังหัวไข่
หมากหัวไข่
หมากหัวไข่
หมากกอก
โอ้ ถ้ามันถืกหัวนี่หัวไข่โลด
ว้าย ต้นสูงไข่สูงครับ ต้นเตี้ยไข่เตี้ยครับ หมากกอกนะครับ
หัวไข่
ฟังก่อน ฟังก่อน
จ้า
สาธุ
ฮะ นี่ยังครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ โอ้
โอ้ย มันยัง
ได้ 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 ได้
บาท 50
หาแนวกินตัว
หัวไข่
ปวดฟังเสียงอยู่
ปวดปลารับประทาน
นี่เด้อ ขะย่ำปิ้งปลา พ่อเพิ่ง
นี่ฮะ
ขะย่ำปิ้งปลานี่เด้อ
อันไหน
เนี่ย
บ่ต้องมีผู้พริกยาก
คือวางซั่น
บักพริก
พูดอันนี้ก็ได้ ให้มันข้างว่านิสัย
ขยัน
โอ้ย เจ้าคือบ่ว่ากัน เจ้าคือว่าลูกบ่ดับบ่ดีเถอะนั่นนี่
ยังลูกบ่ดี
ทัพพีนี่
ทัพพีวะนี่
เออ
อันเดียวนี่
ทัพพี
มีแค่เนี้ย
เออ
มีแค่เนี้ย
เอียงอ่ะ
แค่นี้
มีแค่นี้
แค่มันมีเท่านี้
มีแค่นี้
ก็ซ้ำกันแล้วก็คนน่ะนะ เครื่องเดียวก็ดีได้นอนปิดหัวปิด
นี่ คันเฮ็ดอีหยังบ่ได้ดังใจ คันมันซ่านั่นบ่
เนี่ย
นี่
นี่หยัง
บักนาว
บักนาว
นาว นาว นาว
นาว เดี๋ยวไปนอนหน้าจักบาทก็ได้
บ่ได้เกี่ยวเขาแล้ว บ่ได้ก็คือพ่อ
บรรยากาศเฮ็ดหยังก่อนตอน เฮ็ดบอกพี่น้องเฮ็ดหยังก่อนตอนนี้
โอ้ย ป้าจะมาจะไปเลาะบังงัวบังควาย
บอกคนละกล่อง คนละกล่อง คนละกล่อง คนละกล่อง
เออ คนละกล่อง คนละกล่อง คนละกล่อง
เอา ตอนนั้น
ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายครับ
ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายพี่น้องครับผม อาจารย์ปอขอบคุณหลายครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มาสิหาแนวเล่นสุดท้ายได้ไหม
เอาแม่ แม่ยังเหรอ
ฮะ
พูดกันไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม พูดอีสาน อีสานไม่ฟัง ฟังไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยว่ะ
พริกไทย
โอ้ พริกไทย
อ๋อ บอกแล้วว่าอะไรบอก โอ้ เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาพี่น้อง พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำในช่อง อบต. นิสัยเนี่ยนะ
นิสัย นี่ช่อง อันนี้ช่องยังไงนี่
โลกของเพิ่ง
แต่บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ